พระสงฆ์สมณศักดิ์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคล และจัดให้มีขบวนแห่พระพุทธังคีรสขบวนรถพระภิกษุสงฆ์ประพรมน้ำมนต์จากวัดต่างๆจำนวนเก้าวัด ขบวนรถบุพชาติ
อยุธยารัตนโกสินทร์ถึงปัจจุบันนะครับว่าเราใช้วันเดือนเมษาช่วงเดือนสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ของไทย ซึ่งเพื่อเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์ประเพณีไทยให้อยู่กับคนไทยและอยู่คู่กับนครระยองที่ได้จัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่แบบไทยในปีนี้ซึ่งได้ทำต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายปีซึ่งถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ปฏิบัติงานด้านภารกิจการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะประเพณี
ทานนะครับที่ด้านหน้าหอพระวิรสนะครับเพื่อลั่นของ
สามสองหนึ่ง ปรบมือ
ครับแล้วก็พิธีเปิดนะครับในการแห่ประเพณีสงกรานต์ของเทศบาลนครระยองเปิดได้เป็นทางการอย่าง เรียบร้อย
สงกรานต์ วิถีไทยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยและก็ปลอดภัยนะฮะก็ให้ปลอดภัยจากการเดินทางจากการเล่นน้ำนะครับ นะครับก็จะมีพิธีเป็นมงคลเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะมีกิจกรรมต่างๆในมินิคอนเสิร์ตในกิจกรรมต่างๆทั้งสามวันนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเล่นน้ำแต่ขอให้เป็นเจ็ดวันแห่งความสุขแล้วกันนะครับเจ็ดวันนี้จะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดระยองของเรานะฮะในเรื่องของการอุบัติเหตุ
ในช่วงนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้ สิ่งที่เราคงจะได้เคลื่อนไปวันนี้มี
ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการได้เลยครับตอนนี้ขออนุญาตชี้เป้านะฮะท่านใดที่จะมารดน้ำดำหัวหรือขอพรจากท่านประหลัด
ซึ่งในขบวนท่านจะได้พบกับความสวยงามของรถบุปชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของท่านให้เป็น
ต้องหาคุณแม่คุณปัญโยนะครับ ดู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 เลขดูเลขห้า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 มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วก็อยู่วัด พระอารามหลวงนะครับตรงนี้นะครับขวามือครับขวามือครับ วัดไม่ใช่สนุกคน เดี๋ยวดูท่านนะพอจบงานนี้ก็กลับ ที่นะฮะแข็งแรงนะสะดวกสบาย วัดโพธิ สองรูป วัดโพธิมาแล้วสองท่านสองท่านสองท่านเลยนะ วัดโพธิ วัดโพธินะครับ วัด
ขออนุญาตนะครับ
บายบาย อยากออกระหว่างทางนะครับ ไปกี่ไปกี่ขบวนนี้กลับมาเท่าเดิมนะครับ หรือมากกว่าเดิมที่ ต้องบอกแล้วให้สระทุกจะสระหัว แล้วเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะตอนนี้ คิดดูนะฮะเราจะมีค่าเพียงแค่ร้อยสองร้อยหรืออย่างไร คิดดูนะฮะเราจะมีค่าเพียงแค่ร้อยสองร้อยหรืออย่างไร